วิ่งออกแล้วครับผม อัปเดตลูกเรือประมงนอสิงห์ชัย 9ของไต่สัญญานะครับ นี่ครับโอ๊ตนะครับ นั่งหันหลังให้นี่ครับ ลูกเรือคนใหม่ครับผม โอ๊ตเพชรบุรีครับ ออสยังอยู่ครับผม พี่บุญรอดยังอยู่ครับ นี่ครับพี่โบ้ครับผม พี่พงษ์ทำกับข้าวอยู่ท้ายเรือครับ ส่วนแบงค์กลับบ้านแล้วครับผม แบงค์ไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็เห็นใจแบงค์นะครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับแบงค์ พี่ก็ต้องขอโทษแบงค์ด้วยนะครับ ที่ผ่านมาถ้าพี่อาจจะพูดแรงไปนะครับ เมื่อกี้ก็ให้นมไปสองกล่องแล้วก็น้ำสองขวดนะครับ รอรถมารับพรุ่งนี้เช้าครับผมแบงค์ครับ เพราะว่าต้องเข้าใจนะครับเพื่อนๆเรือประมง ลูกเรือมีจำกัด ซึ่งถ้าจะจ้างเยอะก็ไม่ได้ ถ้าจ้างเยอะค่าแรงก็จะน้อยลงอีก ซึ่งลำไต่สัญญาลูกเรือเต็มที่5คน และถ้าเกิดว่าอีกคนนึงไม่ทำงานบ่อยๆ อีก4คนก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นแบงก์ก็เลยไม่ได้ไปต่อครับผม นี่ครับโอ๊ตมาแทนครับ โอ๊ตมาจากเพชรบุรีครับ นี่ครับผม ขอให้แบงค์เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เมื่อกี้ก็ได้ขึ้นไปคุยกับแบงค์แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าก็เอานมให้2กล่องน้ำ2ขวดนะครับ เพราะว่า รอรถมารับพรุ่งนี้นะครับ แต่สัญญาก็ใจหายเหมือนกันนะครับ ก็พี่ต้อยกลับบ้าน พี่แหลมกลับบ้าน พี่เสกลับบ้าน ก็คิดถึงนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ เพราะว่าถึงจะร่วมงานกันเป็นช่วงเวลาสั้น ๆ นะครับ แต่ก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ใครจากไปนะครับ ซึ่งก็ไม่อยากจะรับคนใหม่มาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อย่างพี่ต้อยนี่ก็โทรหาทุกวันนะครับ วันละ 2-3 หนนะครับ โทรมานะครับ คิดถึงเรือนะครับ นี่ครับ พี่พงศ์ก็ทำกับข้าวอยู่ท้ายเรือครับผม พี่โบ้ครับ พี่โบ้นี่ก็สุดยอด ออสนี่สุดยอดครับ ออสก็พี่บุญรอดก็สุดยอดครับผม ใบอ่อนทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยแปรรูปปลาเหยื่อกันอยู่ครับผม นี่ครับ วันนี้ทะเลดีนะครับ นี่ครับ เกาะเสม็ดครับผม เขาแหลมย่าครับผม เขายายดาจังหวัดระยองครับ โอ้โห วันนี้เขายายดาสวยมากครับ เขายายดาจังหวัดระยองครับผม ปลาเหยื่อก็ใช้เป็นปลานิลนะครับ ใช้วันละ150กิโลนะครับ นี่ครับปลาเหยื่อเป็นปลาฟิตนะครับ นี่ครับฟิตมาถ้าแข็งเป๊กเลยครับ ต้องใช้มีดแงะงัดนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆถ้าตัวเล็กเราก็จะทำเป็น2ชิ้นดูออสนี่ครับแต่ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็จะทำเป็น3ถ้าเล็กมาก ก็ใช้ทั้งตัวนะครับ นี่ครับออสกำลังเลือกอยู่นี่ครับทำเป็น2ครับ นี่ครับ นี่ครับทำเป็น2ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม